กลุ่ม Dogs of War หรือที่รู้จักกันในนามของ Regiment of Renown เป็นชื่อที่ผู้คนในทวีป Old World มักเอาไว้ใช้เรียกกลุ่มทหารรับจ้างจากทั่วทุกมุมโลกใบนี้ ที่ยินดีจะต่อสู้ในนามของใครก็ตาม ที่พร้อมจะจ่ายเงินให้แก่พวกเขาในราคาที่น่าพอใจทำให้เหล่าผู้คนที่ขัดสนเรื่องเงินทอง พวกหน้าเงิน หรือกลุ่มคนที่ชื่นชอบการปล้นสะดม การผจญภัย การล่าสังหารมักจะหันมาทำงานเป็นทหารรับจ้างอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งแหล่งรวมตัวทหารรับจ้างที่โด่งดังที่สุดจะอยู่ในเขตแดนของทิวเลีย ซึ่งเป็นดินแดนบริเวณทางตอนใต้ของทวีป Old World และอยู่ใต้อาณาจักรบริโทเนียหากอ้างอิงตามในแผนที่ ชาวทิวเลียนมักจะทำการจ้างทหารรับจ้างที่เก่งกาจมีความชำนาญเฉพาะทางเป็นของตน โดยที่ไม่ค่อยสนใจว่าทหารรับจ้างเหล่านี้ จะมีแรงจูงใจเบื้องลึกเบื้องหลังเป็นเช่นไรบ้าง ไม่สนแม้แต่ว่าพวกเขาเคยเป็นอาชญากรมาก่อนหรือไม่ ขอเพียงแค่บุคคลเหล่านั้นมีความเก่งกาจที่แท้จริงก็พอ พร้อมยินดีที่จะรับเงินค่าจ้างในราคาที่พึงพอใจกันทั้งผู้จ่ายและผู้รับ ซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยกันว่าทำไมดินแดนทิวเลียถึงกลายเป็นแหล่งรวมตัวทหารรับจ้างได้ และทำไมดินแดนแห่งนี้ต้องจ้างทหารรับจ้างเอาไว้เป็นจำนวนมากด้วยจนมันกลายเป็นภาพจำให้แก่บุคคลในอาณาจักรอื่นๆของทวีป Old World เลยด้วยซ้ำว่ากองทหารรับจ้างเหล่านี้ เป็นกองกำลังทหารประจำการของทิวเลีย สาเหตุแรกเลยต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ยุคสมัยสงคราม War of the Beard ที่เหล่าเอลฟ์ได้ทำสงครามกับเหล่าคนแคระในทวีป Old World และผลของสงครามนี้คือเหล่าเอลฟ์ต้องแพ้พ่ายไป พร้อมถอยทัพกลับไปยังเกาะออทวนบ้านเกิดของพวกเขาทำให้ฐานที่มั่นทั้งหมดของพวกเอลฟ์ในทวีปแห่งนี้จำต้องถูกทิ้งร้างเอาไว้ และทำให้เผ่าพันธุ์มนุษย์ในทวีปนี้ เริ่มมีการรวมตัวและตั้งถิ่นฐานกันมากขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ทว่ามนุษย์ทางตอนเหนือบริเวณพื้นที่ The Empire และบริโทเนียในอนาคต ต้องรับมือกับภัยคุกคามจากพวก Greenskin ที่ค่อยๆถาโถมเข้าหาพวกเขาเรื่อยๆ เว้นแต่มนุษย์ทางตอนใต้อย่างทิวเลียที่ปราศจากการลุกรานของพวกมัน เพราะดินแดนแห่งนี้ถูกห้อมล้อมด้วยภูเขาสูงรอบด้านทำให้พวกเขามีความปลอดภัยที่มากกว่าดินแดนอื่นๆของเผ่าพันธุ์มนุษย์ จึงทำให้มนุษย์ในดินแดนแห่งนี้ มีการพัฒนาในเรื่องของวัฒนธรรม ความศิวิไลซ์และที่สำคัญที่สุดคือในเรื่องของการค้าขายทำให้ดินแดนแห่งนี้เต็มไปด้วยพ่อค้าจำนวนมากมาย โดยปราศจากการพัฒนาในเรื่องของการสู้รบ ซึ่งต่างจากดินแดนทางตอนเหนืออย่าง The Empire และบริเตเนียเป็นอย่างมาก แต่มันก็ไม่ใช่ว่าพวกเขาจะรอดจากการถูกรุกรานในอนาคตได้ เพราะในปี 475 IC ฝูงออร์คจำนวนมหาศาล ได้ยกทัพมารุกรานดินแดนเทลเลียจากทางฝั่งตะวันออกอย่างกระทันหัน ซึ่งการปรากฏตัวในครั้งนี้ของพวกมันได้ก่อให้เกิดความงุนงงในหมู่ประชากรของดินแดนแห่งนี้เป็นอย่างมาก เพราะพวกเขาไม่เคยพบเจอผู้รุกรานจากภายนอกมาก่อน ปกติก็มีแค่สงครามภายในระหว่างรัฐทำให้พวกเขาไม่สามารถตอบสนองต่อการกระทำใดๆของพวกมันได้ทัน ส่งผลให้พืชผลและฟาร์มของพวกเขาถูกเผาเป็นจำนวนมาก โดยที่พวกเขาทำได้เพียงแค่วิ่งหนี แต่โชคยังดีที่พ่อค้าที่ร่ำรวยและมีอำนาจที่สุดจำนวนหลายรายได้รวมตัวกันเพื่อว่าจ้างทหารรับจ้างจำนวนมากจนกลายเป็นกองทัพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ชาวทิวเลียคนใดจะเคยเห็นมาก่อนในดินแดนแห่งนี้ โดยอยู่ใต้การสั่งการของนายพลชาวทิวเลียนท่านหนึ่ง ที่ได้ยกทัพจำนวนมหาศาลกองนี้ เพื่อไปปราบพวกออร์คในทันที เขาได้พบเจอจุดตั้งแคมป์แห่งหนึ่ง ที่ทำให้เขาสามารถเฝ้ามองแคมป์ของพวกออร์คได้ตลอดเวลา ณ ที่แห่งนั้นนายพลท่านนี้ได้เฝ้ามองการกระทำของพวกมันที่ค่อนข้างจะยุ่งเหยิงและบ้าคลั่งเป็นอย่างมากเพราะพวกมันได้ยกพวกต่อยตีกันเองอยู่บ่อยครั้งและมีเพียงแค่หัวหน้าของพวกมันอย่าง Orc Warlord เท่านั้นที่จะทำให้การต่อสู้ภายในของพวกมันหยุดลงได้นอกเหนือจากนี้การเฝ้ามองพฤติกรรมพวกออร์คของนายพลยังทำให้เขาเกิดความคิดสุดหลักแหลมขึ้นมาได้และนั่นคือการที่เขาจะจ้างพวกออร์คจำนวนครึ่งหนึ่งของกองทัพพวกมันมาต่อสู้กับกองทัพจำนวนที่เหลือของพวกมันเองเพราะไม่ว่าฝ่ายไหนจะชนะมันก็สามารถลดจำนวนของพวกมันได้เป็นอย่างมากซึ่งไม่มีการบันทึกว่าแผนการนี้สำเร็จได้อย่างไรแต่ว่ามันก็ได้ผลอย่างไม่ต้องสงสัยใดๆเลยพวกมันได้แพ้พ่ายโดยกลุ่มออร์คที่ถูกว่าจ้างทำให้พวกมันได้รับการว่าจ้างใหม่ในทันทีหลังจากที่ได้รับชัยชนะซึ่งภารกิจใหม่ของพวกมันคือการเอาชนะพวกชนเผ่าออร์คที่ยังอยู่บริเวณชายแดนของทิวเลียและแน่นอนว่ามันก็ทำสำเร็จเช่นกันเหตุการณ์นี้เป็นเหมือนตัวจุดประกายให้ชาวทิวเลียนเริ่มต้นที่จะทำการว่าจ้างทหารรับจ้างเอาไว้เป็นจำนวนมากอย่างเต็มใจเพราะว่าเขาไม่จำเป็นที่จะต้องเสียสละเลือดเนื้อของตนเพื่อปกป้องดินแดนอีกต่อไปเพียงแค่ว่าจ้างกองทหารให้มาทำหน้าที่นี้แทนก็สิ้นเรื่องทำให้กลุ่มทหารรับจ้างจากทั่วทุกมุมโลกมักแห่กันมาที่แห่งนี้เพื่อตามหาผู้ว่าจ้างในดินแดนทิวเลียเพื่อโอกาสในการพลิกชีวิตของตนเองให้มั่งคั่งขึ้นมาได้จนก่อกำเนิดกองกำลังที่ถูกเรียกว่า Dogs of War ขึ้นอีกทั้งกองกำลัง Dogs of War ยังเปิดรับการว่าจ้างงานจากทั่วทั้งโลกอีกด้วยตราบใดก็ตามที่พวกเขาได้รับค่าตอบแทนในราคาที่น่าพึงพอใจจนกลายมาเป็นคำที่ผู้คนในทวีป Old World ต่างใช้เรียกทหารรับจ้างที่พบเจอกันแม้ว่าบุคคลเหล่านั้นอาจจะไม่ได้มาจากทิวเลียก็ตามนอกเหนือจากนี้ด้วยความที่ชาวทิวเลียนรักในสายสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาเป็นอย่างมากจึงทำให้อำนาจใดก็ตามที่พยายามจะแทรกแซงและมาตั้งถิ่นฐานในบริเวณแห่งนี้หรือแม้แต่คุกคามผู้คนภายในดินแดนมันจะจบลงด้วยวาทศิลป์อันปราดเปรื่องของพ่อค้าชาวทิวเลียนจนกลายเป็นพวกเขาเสียเองที่ต้องยกกรรมสิทธิ์การดูแลทุกอย่างของถิ่นฐานเหล่านี้ให้แก่พ่อค้าชาวทิวเลียนแทนทำให้สรุปแบบสั้นๆได้เลยว่าชาวทิวเลียนไม่ได้เป็นนักรบที่เก่งกาจแต่ร่ำรวยเงินทองมาจากทักษะการค้าจึงทำให้พวกเขามีความจำเป็นที่จะต้องจ้างทหารจากที่อื่นมาปกป้องดินแดนของพวกเขาแทนนั่นเองส่วนสาเหตุที่2คือการว่าจ้างทหารรับจ้างในแง่ของการลงทุนเพราะอย่างที่ผมบอกไปด้วยความที่พวกเขามีความเป็นพ่อค้าในตัวพวกเขาจึงออกเดินทางไปแสวงหาสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอทำให้พวกเขามีความจำเป็นที่จะต้องมีฐานไว้ข้างกายในระหว่างการไปสำรวจดินแดนแห่งอื่นๆซึ่งดินแดนที่พวกเขาให้ความสนใจและทุ่มเงินไปกับมันมากที่สุดคือการไปสำรวจดินแดนรัสเซียดินแดนโบราณกาลของโลกใบนี้อีกทั้งยังเป็นถิ่นฐานของเหล่าลิซาร์ดเมนิกด้วยทำให้มีสมบัติโบราณถูกซุกซ่อนอยู่มากมายส่วนในเรื่องของค่าจ้างเหล่า Dogs of War จะได้รับตามสัญญาที่ถูกว่าจ้างเอาไว้ตั้งแต่ต้นซึ่งมันเป็นความฉลาดของชาวทิวเลียนอย่างหนึ่งที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายตลอดปีไปกับทหารโดยเฉพาะในยามที่สงบพวกเขาจะจ้างทหารรับจ้างเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเพื่อมาทำหน้าที่เป็นยามและคอยตรวจตามเมืองต่างๆซึ่งในบางทีทหารรับจ้างเหล่านี้อาจจะมาพร้อมกับทักษะอื่นๆที่เจ้านายของพวกเขาขาดและต้องการมาใช้งานอย่างทักษะงานเหมืองหรือทักษะการซ่อมแซมอุปกรณ์สงครามเป็นต้นทำให้ทหารรับจ้างกลุ่มนี้มักจะได้รับการติดต่อ และทำงานกับเจ้านายคนเดิมอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในแต่ละรัฐของทิวเลีย จะมีขอบเขตการรับสมัครทหารรับจ้างที่แตกต่างกันไป รวมถึงสิทธิต่างๆที่ทหารรับจ้างเหล่านี้ได้รับอีกด้วย อย่างรัฐมิราริอาโนและที่อยู่ติดกับขอบเขตดินแดนของพวกสเกเวนจะมีสัญญาการว่าจ้างทหารรับจ้างในระยะยาว แม้ว่าจะยังไม่เกิดสงครามก็ตามที โดยให้ทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์ป้อมปราการ และรัฐนี้ยังเป็นรัฐที่จ้างกลุ่ม Rat Catcher เอาไว้มากที่สุดอีกด้วย ซึ่งเป็นกลุ่มทหารมืออาชีพเฉพาะทาง ที่ถูกฝึกฝนมาเป็นพิเศษ ให้สามารถลาดตระเวนในคลอง หรือท่อระบายน้ำได้เป็นอย่างดี เพื่อคอยจัดการกับฝูงของหนู และสิ่งมีชีวิตคล้ายๆกับพวกมันอย่างพวกสเกเวนที่อาจจะเล็ดลอดออกมาจากพื้นที่ไบรตันมาเชสได้ทุกเมื่อ หรืออย่างพื้นที่โทบาโร พื้นที่ที่เต็มไปด้วยหน้าผาและท้องทะเล อีกทั้งยังมีความอันตรายจากอุโมงค์ตรงหุบเขาอีกด้วยทำให้พวกเขาจำต้องจ้างทหารรับจ้างหลากหลายรูปแบบเอาไว้ ทั้งทหารรับจ้างทั่วไป ทหารช่าง นักสู้ในอุโมงค์ และทหารราบทางทะเล เพื่อคอยคุ้มกันเรือของพวกเขาให้ปลอดภัย ส่วนรัฐซาโตซาจะว่าจ้างทหารรับจ้างในรูปแบบเฉพาะตัว ซึ่งทำหน้าที่คล้ายกับโจรสลัดทำให้พวกเขาถูกเรียกว่า Sea Dogs of War และดูแปลกแยกจากดินแดนทิวเลียอื่นๆ แต่ถึงกระนั้น พวกเขาก็มักจะได้รับการว่าจ้างงานจากรัฐลูชินีอยู่บ่อยครั้ง ในการคุ้มกันเรือสินค้าจากโจรสลัดชาวอาระเบียน เพราะทุกคนต่างรู้ดีว่า หากไปยุ่งกับเรือที่มีกัปตันซาโตซ่าอยู่ด้วย ผู้ที่มาโจมตีจะต้องเตรียมรับมือกับการโต้กลับในน่านน้ำที่รุนแรงอย่างแน่นอน ซึ่งแม้แต่ทางอาณาจักร The Empire ก็ยังมีการว่าจ้าง Dogs of War ในบางครั้ง แต่ส่วนมากแล้วกลุ่มที่ถูกว่าจ้างเหล่านี้มักจะทำหน้าที่เป็นส่วนเติมเต็มในภาครวมของกองทหารเสียมากกว่า หรือแม้แต่ใช้เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจทางการทหาร ในลักษณะที่มีจำนวนทหารมากกว่าขุนนางคนอื่นๆ หรือในกรณีที่เลวร้ายที่สุด ทหารเหล่านี้จะถูกใช้เป็นเพียงเบี้ยบนกระดานที่ใช้แล้วทิ้ง ของสงครามระหว่างเขตเลือกตั้งในอาณาจักร The Empire จนทหารรับจ้างบางหน่วยได้กลายมาเป็นหนึ่งในภาพจำของกองทหารเขตเลือกตั้งนั้นๆไปโดยปริยาย อย่างเหล่า Birdmen of Cartrasa ที่เป็นหน่วยสอดแนมรับจ้างให้แก่เขตฮาราเบกแลนด์ ซึ่งแม้ว่าพวกเขาจะอยู่ในสถานะที่ถูกว่าจ้าง แต่พวกคนก็ต่างรู้ดีว่า เมื่อพวกเขาเห็นเหล่า Birdmen พวกเขาเหล่านั้นจะต้องมาจากเขตฮาราเบกแลนด์อย่างแน่นอน ถึงกระนั้นในอาณาจักร The Empire ผู้คนก็มักจะมองขุนนางที่ว่าจ้างทหารรับจ้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก หากมันไม่ใช่เป็นการใช้ทหารรับจ้างเหล่านี้เป็นเบี้ยที่ใช้แล้วทิ้ง หรือทำงานอันตรายแทนทหารในกองกำลัง The Empire เพราะจากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาขุนนางส่วนใหญ่ในอาณาจักร The Empire ที่จู่ๆทำการจ้างทหารเอาไว้เป็นจำนวนมาก มันจะทำการก่อกบฏภายใน เพื่อยึดอำนาจจากขุนนางคนอื่นมาไว้เป็นของตน หรือไม่ก็ทำสงครามกับเมืองข้างเคียง แต่หากทางภาครัฐจะทำการบีบบังคับ ให้ยกเลิกการว่าจ้างทหารรับจ้างไปเลยก็ไม่ได้ เพราะพวกเขาก็รู้อยู่ในใจลึกๆ ว่าในบางครั้ง การว่าจ้างบุคคลภายนอกมาทำงานแทนก็สำคัญทำให้ทางอาณาจักร The Empire จำต้องคิดหาวิธีในการควบคุมเรื่องนี้ จนก่อเกิดใบอนุญาตในการรับสมัครขึ้น โดยบุคคลใดก็ตาม ที่มีความต้องการจะจ้างทหารรับจ้าง บุคคลนั้นจะต้องไปติดต่อผู้ปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งอาจจะเป็นสภาขุนนาง หรือผู้มีอำนาจบุคคลเดียวก็ได้เช่นกัน ตามแต่สถานการณ์เขตเลือกตั้งในตอนนั้น และไปซื้อใบอนุญาตในการรับสมัครมาครอบครอง แน่นอนว่าในแต่ละพื้นที่นั้น ราคาก็อาจจะแตกต่างกันออกไปด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งรวมไปถึงวิธีการได้มา ที่บางเขตอาจจะจ่ายเงินเราได้เลย แต่บางเขตจะต้องตรวจสอบข้อมูลผู้ซื้อเสียก่อน ว่ามีประวัติภูมิหลังเป็นยังไง และหากให้ใบอนุญาตไปแล้วเนี่ยจะส่งผลกระทบอย่างไรบ้างต่อภาพรวม ซึ่งมันมีแนวโน้มที่ว่ายิ่งเขตไหนที่ปล่อยใบอนุญาตให้แบบง่ายๆ เขตนั้นก็มักจะมีการคอร์รัปชันที่สูงทำให้ใบอนุญาตก็จะแพงขึ้นตามเช่นเดียวกัน และพบเจอการจ่ายเงินใต้โต๊ะที่มากกว่าเขตอื่นๆ คราวนี้กลับมาพูดถึงภายในกองกำลัง Dogs of War กันบ้าง อย่างที่ผมบอกไปว่ากองกำลัง Dogs of War คือกองทหารรับจ้างที่รวมตัวกันเป็นจำนวนมากทำให้พวกเขาประกอบด้วยชาติพันธุ์และเชื้อชาติที่หลากหลาย แต่ว่าพวกเขาก็มีข้อจำกัดในตนเองเช่นกัน อย่างเช่นทหารรับจ้างจากเผ่าพันธุ์คนแคระจะไม่ทำงานร่วมกับทหารรับจ้างที่เป็นเผ่าพันธุ์ Greenskin โดยเด็ดขาด และอีกสิ่งหนึ่ง ในบางครั้งทหารรับจ้างเหล่านี้จะมาเป็นกลุ่มก้อน ซึ่งในภาษาอังกฤษจะเรียกกลุ่มเหล่านี้ว่า company ซึ่งผมขอแปลเป็นไทยว่ากองทหารละกันนะครับ เมื่อกองทหารเหล่านี้เนี่ยได้ทำภารกิจสำเร็จมาอย่างมากมาย มีทั้งความสามารถและจิตวิญญาณในการต่อสู้ กลุ่มเหล่านี้จะถูกเรียกว่า Regiment of Renown หรือกองทหารแห่งเกียรติยศทำให้พวกเขาเหล่านี้มีชื่อเสียงมากกว่าทหารรับจ้างกลุ่มอื่นๆ อีกทั้งยังมีระบบภายในกลุ่มของตนเองอย่างชัดเจน อย่างเช่นการตั้งกัปตันและนายพลประจำกองทหาร เพื่อคอยควบคุมและดูแลกิจการทั้งหมดของกองกำลังพวกเขา ซึ่งว่ากันว่าผู้ที่ขึ้นมาเป็นนายพลหรือกัปตันได้นั้น แต่ละคนมักจะเป็นนักรบที่มีความทะเยอทะยานเต็มไปด้วยความโลภมหาศาลในจิตใจ ทั้งโลภในเงินทอง ชื่อเสียง และการผจญภัยที่อันตราย โดยมันยังมีอีกตำแหน่งหนึ่งที่มีความสำคัญไม่แพ้ตำแหน่งนายพลเลย ตำแหน่งนั้นคือ Paymaster นั่นเอง หรือผู้คุมการจ่ายเงิน ซึ่งทำหน้าที่คล้ายกับสมุห์บัญชีในบ้านเรา เพียงแต่ว่าหน้าที่ของพวกเขามีความอันตรายที่สูงกว่ามาก เพราะพวกเขาต้องปกป้องเงินทองทั้งหมดที่เตรียมมาจ่ายให้แก่กองทหารรับจ้างทุกกองที่ถูกว่าจ้างมา ภายหลังจากที่ภารกิจสำเร็จแล้วเรียบร้อย ใช่ครับ การจ่ายเงินให้แก่ทหารรับจ้างจะจ่ายหลังจากเสร็จภารกิจแล้วเท่านั้น ซึ่งมันก็ค่อนข้าง make sense เป็นอย่างมากทำงานเสร็จก่อนถึงจะได้เงิน แต่ทว่ากองทหารรับจ้างบางกลุ่ม อาจจะโลภในเงินทอง อีกทั้งยังไม่อยากเสี่ยงอันตรายไปกับภารกิจที่ได้รับ พวกเขาจึงอาจจะปล้นเงินทองเหล่านี้ขณะเดินทางก็ได้ และหลบหนีไปให้ไกลที่สุด ด้วยสาเหตุนี้เอง จึงทำให้ตำแหน่ง Paymaster ถือกำเนิดขึ้น ซึ่งหน้าที่ของพวกเขาก็เรียบง่ายมาก เพียงแค่ปกป้องเงินทองจากทุกสิ่งก่อนที่ภารกิจจะจบลงก็เป็นพอทำให้ Paymaster บางคนจะพกหีบเงินติดตัวไว้ตลอดเวลาเลยด้วยซ้ำ แต่ในบางทีหากกองทหารได้ถูกจ้างเป็นจำนวนที่มากเกินกว่าจะดูแลเงินด้วยตัวคนเดียวได้ Paymaster จะจ้างผู้คุ้มกันมาเพิ่มเติม โดยผู้คุ้มกันเหล่านี้จะถูกเรียกว่า Paymaster Guard ซึ่งมีหน้าที่ปกป้องสมบัติทั้งหมดเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยชีวิตหรือไม่ก็ตาม ในกรณีนี้ พวกเขามักจะนำเงินทองทั้งหมดขึ้นเกวียน และคุ้มกันเกวียนนี้รอบด้านแทน เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้มากขึ้น นอกเหนือจากนี้ ด้านบนของเกวียนมักจะประดับด้วยธงอันสวยงาม เพื่อทำให้กองทหารรับจ้างที่ตามมาต่างมั่นใจได้ว่า เงินค่าจ้างของพวกเขายังคงอยู่ และพร้อมจะจ่ายให้แก่พวกเขาหลังเสร็จสิ้นภารกิจ ซึ่งในบางที Paymaster จะทำการจ้างผู้คุ้มกันส่วนตัวเช่นกัน ซึ่งผมขอเรียกทับศัพท์ไปเลยนะครับว่าบอดี้การ์ดบอดี้การ์ดเหล่านี้เนี่ยจะทำหน้าที่แยกเฉพาะออกมา เพราะหน้าที่หลักๆของพวกเขาไม่ใช่การคุ้มกันเงินทอง แม้ว่าพวกเขาจะต้องช่วยคุ้มกันด้วยก็ตาม แต่หน้าที่หลักๆของพวกเขาคือการคุ้มกันตัว Paymaster ให้ปลอดภัย ซึ่งบางท่านอาจจะสงสัยกันว่า Paymaster เอาเงินจากที่ไหนไปจ้างผู้คุ้มกัน ในกรณีนี้เนี่ยเขาสามารถหาเงินได้2แบบด้วยกัน แบบแรกคือเบิกจ่ายจากคนที่ว่าจ้างเขา ว่าเขาต้องการจ้างคนเพิ่มเติม เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้แก่ทรัพย์สินที่เตรียมจ่ายให้แก่กองทัพ แน่นอนว่าส่วนมากแล้ว ผู้ว่าจ้างจะรับคำขอและหาคนมาเติมเอง หรืออาจจะคำนวณเงินคร่าวๆแล้วส่งให้ไป หรือในแบบที่ 2 ที่คนหัวหมอมักจะใช้กัน คือการไปยืมเงินจากคนกลางข้างนอก และนำไปจ้างผู้คุ้มกันเอง แล้วค่อยมาเบิกจ่ายแก่ผู้ว่าจ้างของเขาในภายหลังด้วยราคาที่สูงกว่าความเป็นจริง แน่นอนว่าส่วนมากแล้ว ผู้ว่าจ้างก็มักจะจ่ายให้ แต่ในกรณีที่เลวร้าย ผู้ว่าจ้างจะไม่จ่ายให้ และจะจัดหาด้วยตนเอง บัดนั้นแหละที่กรรมจะตามสนอง paymaster สุดหัวหมอในทันที เพราะการยืมเงินในเมืองที่เต็มไปด้วยพ่อค้าแบบนี้ มันเป็นอะไรที่เสี่ยงอันตรายเป็นอย่างมาก อย่างแรกเลยคือผู้ที่ยืมเงิน จะต้องมีหลักประกันที่ทัดเทียมกับจำนวนเงินที่ยืมไป ไม่ว่าจะเป็นที่ดิน หรือแม้แต่สมบัติประจำตระกูล และหากว่าพวกนี้ไม่สามารถคืนเงินมาได้ ครอบครัวของผู้ยืมจะต้องรับกรรมต่อแทน โดยการถูกขายไปเป็นทาสในดินแดนอาระบี เอาละคราวนี้เรามาดูลำดับขั้นของตำแหน่งกันบ้างดีกว่า ว่าถ้าไล่จากบนลงล่างเนี่ยจะแบ่งเป็นระดับอะไรบ้าง ระดับบนสุดจะต้องเป็นผู้ว่าจ้างอย่างแน่นอน ผู้ที่กำเงินมากมายเอาไว้กับตัว และเป็นผู้กำหนดภารกิจในการว่าจ้าง ระดับต่อไปจะเป็นระดับของนายพลทหารรับจ้าง โดยทำหน้าที่คุมกองทัพ Dogs of War ทั้งหมดในสมรภูมิ ซึ่งมันจะถูกจ้างมาจากดินแดนข้างเคียง ไม่ว่าจะเป็น The Empire บริทาเนีย หรือแม้แต่เอสเทเลีย เพราะบุคคลที่จะมาดำรงตำแหน่งนี้ จะต้องมีประสบการณ์ในการนำทัพมาก่อนทั้งสิ้น หรือในอีกกรณีหนึ่ง หากจ้างบุคคลภายในดินแดนทิวเลีย บุคคลเหล่านี้ก็มักจะมีถิ่นฐานดั้งเดิมอยู่ในดินแดนข้างเคียงนี่แหละ เพียงแค่เปลี่ยนมาอยู่อาศัยในดินแดนทิวเลียแบบถาวร เพราะเงินค่าจ้างที่เขาได้รับมันมากมายกว่าที่อื่น อีกทั้งยังเต็มไปด้วยการผจญภัยที่สูงกว่าอีกด้วย อีกหนึ่งตำแหน่งที่อยู่ในระดับเดียวกัน คือหัวหน้าพ่อมดรับจ้าง ซึ่งจะเป็นพ่อมดจากที่ไหนก็ได้ ที่มีทักษะทางเวทมนต์ที่สูงมากพอ ระดับล่างลงมาจะเป็นระดับของกัปตันทหารรับจ้าง หรือในบางทีพวกนี้จะรู้จักกันในชื่อของวีรบุรุษทหารรับจ้าง เป็นผู้เชี่ยวชาญในการนำคน การโจรกรรม และเป็นที่รักของกลุ่มทหารรับจ้าง โดยมักทำหน้าที่คุมฐานระดับกองร้อยหรือกองพัน ภายใต้การสั่งการของนายพลทหารรับจ้างอีกทีหนึ่ง ตำแหน่งที่อยู่ในระดับเดียวกันคือ paymaster กับพ่อมดทั่วไป ซึ่งพ่อมดเหล่านี้จะมีทักษะที่น้อยกว่าหัวหน้าพ่อมดรับจ้าง แต่ยังคงมีความสามารถที่มากพอ ที่จะทำการช่วยเหลือกองทัพได้ ส่วนระดับล่างสุดจะเป็นกองทหารที่ถูกว่าจ้างมา ซึ่งแบ่งออกเป็นหมวดหมู่ใหญ่ๆได้ 3 หมวด หมวดแรกคือหมวดทั่วไป หมวดที่ 2 คือหมวดพิเศษ และหมวดที่ 3 คือหมวดพิเศษพิเศษ ซึ่งในหมวดทั่วไปก็ยังแบ่งแยกออกมาเป็น 5 หมวดย่อยดังนี้ 1. Pikeman กลุ่มทหารราบที่พบได้บ่อยที่สุดในทิวเลีย เพราะพวกเขาเชื่อมั่นในการใช้อาวุธไปมากที่สุด ซึ่งมันมีขนาดที่ยาวมาก ประมาณ 2 เท่าจากหอกปกติได้ ทำให้มันมีขนาดที่ยาวกว่า lance ของทหารม้าเสียอีก และพอพวกเขามายืนเรียงกันที่ด้านหน้าของกองทัพ จะก่อเกิดเป็นกำแพงหอกเหล็กที่เจาะเข้าไปได้ยากมาก 2. Crossbowmen เป็นกลุ่มกองกำลังที่ติดอาวุธระยะไกลของ Dogs of War มักจะใช้หน้าไม้เป็นอาวุธหลัก ซึ่งรวมกลุ่มชนชาติมนุษย์ทางตอนใต้ของทวีป Old World เอาไว้มากมาย ทั้งทิวเลีย เอสเทเลีย และ Border Prince 3. Duelist หน่วยรบขนาดเล็กที่จะใช้อาวุธเบาหลากหลายรูปแบบมาถูกใช้เพื่อปกป้องด้านข้างของกองกำลังในโหมด Pikeman 4. Heavy Cavalry เป็นนักรบทหารม้าที่ทำหน้าที่โจมตีเป็นหลัก ส่วนใหญ่มักจะเป็นบุตรชายของขุนนางจากดินแดนบริโทเนีย The Empire หรือแม้แต่ในทิวเรียเองด้วยเช่นกัน ซึ่งในบางทีก็ยังพบเหล่า Kislev White Wing Lancer อีกด้วย ซึ่งเป็นกองทหารม้าจากดินแดนคิสเลฟ 5. Light Cavalry เป็นนักรบทหารม้าที่มีหน้าที่สอดแนมเป็นหลัก หรือแม้แต่ใช้เพื่อโจมตีแนวเสบียงรบ เครื่องจักรสงคราม หรือจุดใดก็ตามที่อ่อนแอที่สุดของกองทัพศัตรูทำให้ต้องเป็นกลุ่มนักรบที่มีทั้งประสบการณ์ และความชำนาญในระดับหนึ่งเลยทีเดียว ส่วนหมวดใหญ่ที่ 2 หมวดกองกำลังพิเศษ จะเป็นกลุ่มกองกำลังที่มาจากเผ่าพันธุ์อื่น ซึ่งส่วนใหญ่ที่พบกันก็จะมีเผ่าโอเกอร์ เผ่าพันธุ์ที่มีขนาดตัวที่ใหญ่ ดุร้าย ทนทาน และไม่ได้เฉลียวฉลาดจนเกินไป อีกทั้งมันยังสามารถกินอะไรก็ได้อีกด้วยทำให้การจัดหาอาหารให้แก่พวกมันค่อนข้างง่าย จนทำให้การว่าจ้างนักรบจากเผ่าพันธุ์นี้ค่อนข้างจะคุ้มค่า และสมบูรณ์แบบที่สุด เผ่าต่อไปคือเหล่าคนแคระผู้ที่หลงรักในทองจนไม่อาจต้านทานได้ทำให้คนแคระบางกลุ่ม สนใจที่จะทำงานเป็นทหารรับจ้างเช่นเดียวกัน ซึ่งก็มักจะเป็นคนแคระที่มีอายุน้อย เพราะว่าเขายินดีที่จะไปต่อสู้เพื่อทอง มากกว่าการขุดหาแร่อยู่ใต้ดิน เผ่าพันธุ์ที่ 3 เหล่าฮาฟลิง เผ่าพันธุ์ที่ไม่ได้ชื่นชอบในการต่อสู้ แต่ว่าพวกเขาบางกลุ่มก็หลงรักในการผจญภัยทำให้ในบางที พวกเขาก็มาโผล่เป็นทหารรับจ้างของทิวเลีย ในฐานะของนักธนูตัวน้อย นอกเหนือจากนี้ในหมวดกองกำลังพิเศษยังนับรวมเผ่ามนุษย์ในดินแดนอันป่าเถื่อนอย่างนอสกาอีกด้วย เพราะในบางทีการโต้กลับภัยคุกคามที่อันตรายที่สุด ก็คือการใช้งานพวกบ้าดีเดือดและดิบเถื่อนนี่แหละ ต่อไป หมวดที่ 3 หมวดพิเศษพิเศษ เป็นหมวดที่รวมกองทหารที่หาได้ยากที่สุดเอาไว้ด้วยกัน และมักจะมีหน้าที่พิเศษในกองทัพ อย่างกองทหารปืนใหญ่ ซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยว่ามันพิเศษและหาได้ยากยังไง ต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนครับว่า Dogs of War เนี่ย มันจะเป็นกองทัพที่มีการเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา มันเลยทำให้การแบกปืนใหญ่ไปไปมาๆเนี่ย เป็นเรื่องที่ยากลำบากเป็นอย่างมาก ไหนจะมีเรื่องการบำรุงรักษาระหว่างทางอีก ทำให้ถ้าจะมีกองทหารปืนใหญ่จริงๆ พวกเขาก็มักจะใช้ปืนใหญ่ที่มีขนาดเล็กกว่าปกติ เพื่อความสะดวกในการเคลื่อนย้ายนั่นเอง หรืออย่างกลุ่ม Halfling Hot Pot กลุ่มนี้เนี่ยค่อนข้างจะน่ารักเลย เพราะเป็นกลุ่มพ่อครัวจากเผ่า Halfling ซึ่งเป็นเผ่าที่ทุกคนต่างรู้ดีว่า พวกเขาสามารถทำอาหารออกมาได้เลิศรสเป็นอย่างมากทำให้ในบางที หากภารกิจใดก็ตามที่ต้องใช้เวลาในการทำนายพลทหารรับจ้าง มันจะคัดสรรพ่อครัว Halfling มาเข้าร่วมภารกิจเสมอ และคราวนี้คำว่า Hot Pot ที่ต่อท้ายคำว่า Halfling มันคืออะไร มันมาจากเหตุการณ์หนึ่งครับ ซึ่งเป็นกรณีที่หาได้ยากมากๆ และจะเป็นกรณีที่ Halfling ต้องพบเจอสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดเท่านั้น พวกเขาจะผูกเชือกให้กลายเป็นเหมือนหนังสติ๊ก และใช้ hot pot หรือหม้อร้อนๆโจมตีใส่ศัตรู ใช่ครับ มันดูน่ารัก แต่ความร้อนของน้ำซุปในหม้อก็เป็นของจริง ถ้าใครโดนก็ต้องมีร้องจ๊ากกันบ้างแหละ หรืออย่างกลุ่มทหารรับจ้างไจแอนท์ซึ่งบอกเลยว่าหาได้ยากมากๆ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย มันจะถูกจ้างมาเพื่อป้องกันไจแอนท์ตัวอื่นในพื้นที่ ที่อาจจะออกมาอาละวาดและจับปศุสัตว์ของชาวบ้านมารับประทาน อันนี้ก็จะเป็นหมวดทั้งหมดของกองกำลัง Dogs of War แล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูกันบ้างดีกว่า ว่ากองทหารกองไหนบ้าง ที่เก่งกาจและเป็นที่เลื่องลือ จนถูกจัดอยู่ในหมวด Regiment of Renown ซึ่งผมขอบอกก่อนเลยว่า โคตรเยอะ และแต่ละกองก็มีประวัติส่วนตัวของตัวเองเช่นกันทำให้ผมขอแยกคลิปออกมาเล่าเรื่องประวัติแต่ละกองแล้วกันนะครับ ในคลิปนี้ก็จะอธิบายแบบย่อๆไปก่อน 1. Al Mukhtar Desert Dog กลุ่มทหารรับจ้างจากอาราบีเต็มไปด้วยนักสู้ที่มีประสบการณ์มากมาย โดยเฉพาะการทำสงครามให้รวดเร็วบนหลังม้า จนได้รับฉายาว่า Desert Dog แต่สิ่งหนึ่งที่คนมักจะไม่ทราบกัน คือหัวหน้าของกลุ่มนี้ จริงๆแล้วเป็นคนของอาณาจักร The Empire ซึ่งมีนามว่าเวอร์เนอร์กรุก 2. Asnil the Dragon Lord อันนี้จะเรียกว่ากองทหารก็ไม่ค่อยเต็มปากเท่าไหร่นัก เพราะว่าเขาเป็นบุคคลเพียงแค่คนเดียว เขามีศักดิ์เป็นถึงอดีตเจ้าชายจากเผ่าไฮเอลฟ์แต่ดันไม่เชื่อฟังคำสั่งของราชาฟีนิกซ์คิงทำให้เขาถูกเนรเทศออกมา และออกเดินทางไปยังดินแดนทิวเลีย ดินแดนที่ครั้งหนึ่งเคยถูกปกครองด้วยเอลฟ์เช่นกัน ด้วยความหวังที่ตัวของเขาเนี่ยจะได้พักอาศัยอยู่ในซากปรักหักพังของฐานที่มั่นเอลฟ์อันเก่าแก่ แต่เขาก็กลับพบว่าดินแดนแห่งนี้ได้กลายเป็นถิ่นฐานของพวกมนุษย์ไปซะแล้ว เขาจึงได้ลงจอดไปดู ซึ่งตรงกับตำแหน่งของรัฐรีมัสพอดีทำให้เจ้าชายพ่อค้าแห่งรัฐรีมัสได้รีบเข้าไปผูกมิตรเอาไว้ จนเขาได้กลายมาเป็นพันธมิตรของรัฐรีมัสแห่งทิวเลียไปโดยปริยาย โดยที่ในใจลึกๆของอัสนิลยังคงหวังว่าราชาฟีนิกซ์คิงจะให้อภัยตัวของเขา และอนุญาตให้กลับไปยังเขตแดนคาเลดอร์ได้ ซึ่งเป็นเขตแดนบ้านเกิดของอัสนิลบนเกาะอัลทวน ผ่านชัยชนะและความมั่งคั่งที่เขาได้รับมา ระหว่างทำงานเป็นทหารรับจ้างในดินแดนทิวเลีย 3. เบิร์กแบร์สตรักและกลุ่ม The Bearman of Oslo พวกเขาเหล่านี้คือชนเผ่าหมีแห่งนอสกา เป็นนักรบแนวหน้าอันดุร้ายที่ถูกนำโดยเบิร์กแบร์สตรัก 4. Birdman of Catresa กองกำลังติดปีกที่ทำมาจากผ้าใบ และโครงไม้สีอ่อน มีความสามารถในการบินไปทั่วสนามรบได้ทำให้พวกเขามักจะใช้อาวุธเป็นหน้าไม้ 5. Braganza Besieger กลุ่มทหารหน้าไม้ที่ติดเกราะหนัก ซึ่งมาพร้อมกับโล่พาวิเซ่ทำให้พวกเขาสามารถรับมือกับศัตรูได้ทั้งระยะใกล้และไกล อีกทั้งยังถูกกล่าวขานกันว่า พวกเขาเป็นหนึ่งในกองกำลังที่ดีที่สุดของทิวเลียอีกด้วย 6. บรอนซิโนกาลูเปอร์กันกลุ่มทหารรับจ้างที่ใช้ปืนใหญ่เบาเป็นหลัก จนมีความชำนาญในการใช้ปืนใหญ่เบามากกว่ากองทหารอื่นๆ 7. Emissary of Albion กลุ่ม Truth Sayer ที่ถูกกลืนกินโดย Demon Prince Be'lakor 8. Fen Beast สัตว์ร้ายน่าสะพรึงกลัวของอัลเบียน ที่ถูกควบคุมและนำโดย Dark Emissary 9. เฮนกัส the Druid และกลุ่ม Giant แห่งอัลเบียน อันนี้จะให้อารมณ์เป็นเหมือนปาร์ตี้ 3 คน เพราะไม่ว่าจะไปไหนก็ตาม พวกเขามักจะจับกลุ่มกัน 3 คนเสมอ มีมนุษย์หนึ่งที่ชื่อเฮนกัส กับ Giant 2ตน ที่มีชื่อว่าโบลอและแคชทอร์ โดยทั้ง 3 ต่างก็มาจากอัลเบียนเหมือนกัน 10. โกรแฟกแมนอีเตอร์ เป็นกลุ่มทหารรับจ้างที่มาจากโอเกอร์คิงดอม ภายใต้การนำของโกรแฟก โดยมีจุดประสงค์ในการต่อสู้เพื่อความมั่งคั่ง เกียรติยศ และที่สำคัญที่สุดคืออาหารนับไม่ถ้วน 11. โกเทรกและฟิลิกซ์ คู่หูนักผจญภัยสุดโด่งดัง ที่ผมเชื่อว่าใครหลายคนก็น่าจะรู้จักกันเช่นกัน ทั้งโกเทรกเกอร์นิสัน คนแครสเลเยอร์ และฟิลิกเยเกอร์ มนุษย์คู่หูของโกเทรกที่ออกท่องผจญภัยไปทั่วทวีปโอเวิลด์ 12. โยฮานและวิลเฮม คู่หูที่ศรัทธาซิกมาเป็นอย่างมาก จนตั้งเป้าว่าจะกำจัดศัตรูที่ทำให้ลัทธิซิกมาต้องแปดเปื้อนให้หมดไป ทั้ง Chaos Cult Witches Necromancer และ Undead 13 Leopold Leopard Company กลุ่มทหารรับจ้างจากลาลูซินี เป็นกลุ่มทหารที่ถูกฝึกฝนให้เป็น pikeman ชั้นยอด 14 Long Drong Slayer กลุ่มทหารรับจ้างคนแคระ Sea Slayer ที่ออกท่องไปทั่วทะเลทั้ง 7 ด้วยเรือแฟร์เฟริก้าของพวกเขา 15 Lumpin Croop Fighting Cock กลุ่มทหารรับจ้างจากเดอะมูดพวกเขาเหล่านี้จะใช้อาวุธธนูเป็นหลัก ถึงแม้ว่าจะมีใช้ดาบหรือโล่บ้างก็ตาม เป็นกลุ่มที่โดนกดราคาอยู่บ่อยครั้ง เนื่องจากทักษะการต่อสู้ของพวกเขาเหล่านี้ไม่ได้ดีนัก โดยผู้นำของพวกเขามีชื่อว่าลัมพินครูป 16 มาลาคายแมคไคสัน หนึ่งในเพื่อนสนิทของคู่หูโกเทรกและฟิลิกซ์ เขาเป็นคนแคระ Slayer ที่ยังคงทำหน้าที่เป็น engineer ด้วย ถึงแม้ว่าจะโดนขับไล่ออกมาจากสมาคมแล้วก็ตาม โดยในบางครั้ง ชาวทิวเรียก็มักจะจ่ายเงินเพื่อยืมอุปกรณ์ Goblin Hewer มาใช้ ซึ่งเป็นอุปกรณ์สงครามที่อันตรายที่สุดเท่าที่มาลาไคเคยสร้างมา 17 Markmen of Mirariano พวกเขาถูกฝึกฝนให้เป็นนักสู้แบบ Skirmisher โดยที่ยังสามารถทำหน้าที่เป็นนักแม่นปืนได้อีกด้วย 18 Mengil Manhide Manflayer กลุ่มทหารรับจ้างจากเผ่าพันธุ์ Dark Elf ถูกนำกองกำลังโดยเมนกิลแมนไฮพวกเขาเป็นกลุ่มนักฆ่าที่โหดร้าย ซึ่งมักจะถลกหนังศัตรูมาประดับเสื้อผ้าอยู่เสมอ 19 Nightmare Legion เป็นกลุ่มนักรบ Skeleton Warrior ที่ถูกนำโดยเอนนิโอ มอร์ดินี พวกเขาเคยเป็นทหารรับจ้างที่ทรงพลังที่สุดในทิวเลีย แต่กลับถูกทรยศหักหลัง และถูกลอบสังหารจนเสียชีวิตหมดทุกคน แต่ว่าความแค้นของพวกเขายังคงอยู่ และกลับมามีชีวิตอีกครั้งในฐานะของ Undead โดยมีชีวิตอยู่เพื่อฆ่าใครก็ตาม ที่มีส่วนร่วมในการสังหารพวกเขา 20 โอกลาคานวูฟบอย กลุ่ม Hobgoblin จากอีเทิร์นสเต็ปพวกเขาเป็นกลุ่มทหารผ่านศึกที่มีทั้งทักษะในการต่อสู้ระยะประชิด และการต่อสู้ในระยะไกลด้วยธนู แต่ว่าพวกเขาจะไม่รับงานจากเผ่าคนแคระ High Elf Wood Elf มนุษย์จาก The Empire และมนุษย์จากบริโทเนียโดยเด็ดขาด 21 Purazo Lost Legion กองทหารรับจ้างจากรัฐโทบาโร เป็นกองกำลังที่ถูกฝึกฝนให้สามารถใช้อาวุธได้ทั้งหน้าไม้และไป อีกทั้งยังเป็นกองกำลังที่ออกเดินทางไปยังดินแดนลัสเรีย และสามารถรอดกลับมาเล่าให้คนอื่นฟังได้อีกด้วย 22 Rico Republican กองทหารรับจ้างจากรัฐรีมัส ถูกฝึกฝนให้กลายเป็น pikeman ที่ติดเกราะหนัก 23 รักรัฐอาร์เมอร์ออกกลุ่มออกทหารรับจ้างที่ถูกนำโดยรักรัฐบนชิเวอร์ ซึ่งผู้ว่าจ้างควรจะระวังกลุ่มนี้ให้ดี เพราะมีข่าวลือกันว่า พวกมันเคยเปลี่ยนข้างในระหว่างการต่อสู้ หากได้รับค่าจ้างที่มากกว่าเดิม 24 The Alcatani Fellowship กลุ่ม pikeman ชาวบ้าน ที่รวบรวมผู้คนมาจากชนบทอันเงียบสงบของทิวเลีย มีจิตใจเป็นหนึ่งเดียวกันกับสามัญชนและชาวนาทุกคน ทำให้พวกเขาไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยเงินเพียงอย่างเดียว แต่ยังต่อสู้เพื่อความปรารถนาดีต่อพลเรือนอีกด้วย 25 The Curse Company กลุ่มทหารรับจ้างโบราณที่กลายเป็น Undead ว่ากันว่าพวกเขาตกอยู่ในห้วงคำสาปบางอย่าง ที่ทำให้พวกเขาต้องจับดาบต่อสู้ไปเรื่อยๆ 26 Tichi Huchi Rider กลุ่มทหารรับจ้างจากเซาแลนด์ เป็นนักรบเผ่าพันธุ์สคิง ที่มาปรากฏตัวพร้อมกับการขี่โควันส์ 27 Truthsayer of Albion ฤาษีผู้ใช้เวทมนต์โบราณจากอัลเบียน ผ่านการทำพิธีกรรมต่างๆ 28 Vespero Vendetta ทหารรับจ้างจากลาลูซิซินได้รับการฝึกฝนมาให้เป็น duelist นักก่อวินาศกรรม และเป็นบอดี้การ์ด 29 โวแลนเวเนเตอร์ กลุ่มอัศวินรับจ้างที่รวมตัวกันมาจากหลากหลายที่ ทั้งทิวเลีย ดีเอ็มพายและบริโทเนีย ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Regiment of Renown ทั้ง 29 กองร้อย ซึ่งบางกองก็ไม่สามารถเรียกว่ากองได้หรอกนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะแทนว่าอะไรดีอะเนาะสำหรับเนื้อหาก็คงจบลงที่เท่านี้แล้วนะครับ ขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านมากๆเลยนะครับที่ช่วยต่อท่อนำเลียงให้ช่องนี้เดินหน้าต่อไปได้เรื่อยๆรวมถึงผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับและที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลย คือผู้ใหญ่ใจดีจากทาง Legendary Wargame ที่ได้ทำการสนับสนุนคลิปนี้มานะครับขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากๆเลย ที่ทำการรับชมมาถึงตอนนี้ สามารถเป็นกำลังใจให้กันเพิ่มเติมได้ ผ่านการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรจริงๆแล้วเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้า ส่วนคลิปนี้ สวัสดีครับ